ให้ เอ ไอ Gemini วิจารณ์คำแปลบทความชีวประวัติของฟ่าน หลี่ ในวิกิพีเดีย ประโยคหนึ่งของกฎทอง สิบสอง อย่างที่ควรเลี่ยง
จากประโยคภาษาอังกฤษ Don't be stingy. Never confuse efficiency with inhumanity และคำแปลที่คุณให้มา ห้ามตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือด้วยความไร้มนุษยธรรม ส่วนที่แปลผิดคือ ไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือ การวิเคราะห์ Don't be stingy แปลว่า อย่าตระหนี่ถี่เหนียว ซึ่งถูกต้องแล้ว Never confuse efficiency with inhumanity แปลว่า อย่าสับสนระหว่างประสิทธิภาพกับความไร้มนุษยธรรม คำแปลที่คุณให้มาคือ ไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือด้วยความไร้มนุษยธรรม ซึ่งผิดเพี้ยนไปจากความหมายดั้งเดิม ความหมายที่ถูกต้อง ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความช่วยเหลือ แต่หมายถึงการทำสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องไม่แลกมาด้วยการกระทำที่โหดร้ายหรือไร้ความเมตตา พูดง่ายๆ คือ อย่าใช้เหตุผลเรื่องประสิทธิภาพ มาเป็นข้ออ้างในการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม สรุปคือ ส่วนที่แปลผิดคือ ไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นคนละความหมายกับคำว่า Never confuse efficiency with inhumanity.